ไม่มีพิธีรีตอง วันนี้ก็จะพูดประมาณสัก20 นาทีก็น่าจะพอแล้ว วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 เป็น วันกรรมกรของตัวเอง ประเด็นที่จะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของอากาลิโก ของพระธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเป็นอากาลิโก แปลว่าไม่จำกัดกาลและเวลา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เราไม่จำเป็นจะต้องไป ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ คำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าจะปรับให้เข้ากับยุคสมัย ยุคสมัยเปลี่ยนไป เราต้องปรับธรรมะให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัย ซึ่งความเป็นจริงแล้ว พระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเป็นสิ่งที่ เรียกว่าความจริง ความจริงเมื่อแสนโกฏกลับที่แล้ว กับความจริงในอีกแสนโกฏกลับข้างหน้า ไม่มีอะไรต่างกัน เหมือนกันทั้งนั้น แล้วก็เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไป ตามสภาพธรรม ไม่ว่าคนจะเกิดมาอีก กี่ แสนล้านคน แสนล้านนี่มันน้อยเกินไป แสนล้านโกฏ กับ แสนล้านโกฏอสงไขยคน ก็เหมือนกันหมด เด็กเมื่อแสนโกฏกลับที่แล้วก็เด็กในแสนโกฏกลับข้างหน้าก็เหมือนกัน บางทีเนี่ยเรานึกว่า เรา ได้มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนธรรมะกับ มวลมหาประชาชน หรือมวลมนุษยชาติ แต่มวลมหาประชาชนเดี๋ยวจะไปกลายเป็นพวกเป่านกหวีด มวลมนุษยชาติทั้งหลายแหล่ เราไม่จำเป็นจะต้องไป ปรับ เปลี่ยน ธรรมะของพระพุทธเจ้าเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย เพราะจริงๆแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ เป็นเข้ากับยุคสมัยทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว เพราะเป็นความจริงของแต่ละยุคแต่ละสมัย อกาลิโกที่ว่านี้ก็คือว่า ไฟ เมื่อแสนโกฏิกัปที่แล้ว กับไฟอีกแสนโกฏิกัปข้างหน้า มันก็มีความร้อนเหมือนกัน ความร้อนของไฟ ทุกคนก็รู้ ความร้อนเป็นอย่างไรเมื่อคนที่รู้จักไฟก็จะรู้ว่ามันร้อน สามารถที่จะต้มน้ำต้มท่าอะไรได้ให้น้ำเดือด หุงข้าวหุงปลาก็ใช้ไฟ ก็จึงมีลัทธิบูชาไฟเพราะว่าเราอะไรใส่เข้าไปในไฟไฟก็ไหม้หมดกินไปหมด เอาความทุกข์ใส่ลงไปไม่รู้ไฟมันจะกินหรือเปล่าแต่ความทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่ไฟมันอยู่ที่จิตของเรา ดังนั้น พระธรรมของพระเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสรู้มาคือความจริงเนี่ย ความจริงที่พระเจ้าจะตรัสรู้อีกในอนาคตหรือความจริงที่พระเจ้าที่ตรัสรู้ในอดีตกาล แสนโกฏิพระองค์ก็ตาม ไปข้างหน้าแสนโกฏิ อยู่ในอดีตอีกแสนโกฏิ ทุกอย่างที่พระองค์ตรัสรู้ก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเหมือนกัน ความเป็นอกาลิโกแห่งธรรมเราไม่จำเป็นจะต้องไป ปรับ เปลี่ยนธรรมะ แต่ต้องปรับเปลี่ยน การบอกกล่าว นิดหน่อยได้วิธีการพูดใช้ภาษา ในการพูดแต่ว่า ทิ้งธรรมไม่ได้ ใช้ภาษาในการพูดก็คือการ เปลี่ยนเปรียบเทียบ ให้ฟังเพราะว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าแสดงเนี่ยเป็นภาษามคธีหรือภาษามคธ ภาษาบาลี แสดงเป็นภาษาบาลีแต่สิ่งเหล่านั้นก็มาเปรียบเทียบมาแปลเป็นภาษา บางทีในภาษาบาลีก็ มีคำยากๆที่ไม่สามารถจะแปล ให้ถูกต้องตามสภาพธรรมตามที่เป็นจริงได้แต่ก็เปรียบเทียบกัน เช่นคำว่าธรรมะก็คือความจริง ความจริงของ เมื่อ อดีตที่ผ่านมา 2,500 กว่าปีกับความจริงในปัจจุบันก็เหมือนกัน ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะใจนึกคิดธรรมอารมณ์ก็เหมือนกัน การกระทบกันระหว่างอายตนะภายในอายตนะภายนอก มันก่อให้เกิดอารมณ์ ความรู้สึก ชอบไม่ชอบดีไม่ดี ไอ้ดีไม่ดีนี่บางทีอาจจะขึ้นอยู่กับบุคคล แต่ถ้าดีไม่ดีในทาง คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดีนั่นก็คือถูกต้องตามกุศลหรือเปล่าไม่ดีก็คือเป็นอกุศลหรือไม่ พระพุทธองค์ได้แสดงธรรม เป็นระยะเวลา 45 พรรษา 45 ปีที่ทรงแสดงธรรมมา ใช้เวลา มากกว่าศาสดาใดๆในโลก จะแสดงเรื่องอะไรบ้างก็เรื่อง อายตนะภายในอายตนะภายนอกที่กระทบกัน แล้วก็เกิด เป็นความทุกข์ที่เรียกว่าทรมานใจความทุกข์เนี่ย <coughs> ในอริยสัจทั้งสี่ก็คือความทรมานใจ ความทรมานใจ ที่เกิดจากความเจ็บป่วยทางร่างกายก็เป็นความทรมานใจ ความทรมานใจที่เกิดจาก ไม่ได้ทรัพย์สมบัติ คือไม่หาทรัพย์สมบัติอะไรไม่ได้เกิดความทุกข์ยากเข็ญ มันก็เป็นความทรมานใจ อยากได้แล้วไม่ได้มันก็ทรมานใจ ได้มามากเกินไปก็ยังทรมานใจ มีบางคนก็บอกว่า งั้นเอาได้มามากๆแล้วกันอยากทรมานใจแบบที่มีเยอะๆพอมีเยอะมันก็ทรมานใจ เศรษฐีบางคนในยุคพุทธกาลในสมัยพุทธกาลหรือก่อนพุทธกาลก็มีเศรษฐีบางคนพยายามกินอย่างกระเบียดกระเสียน กินอย่างกระเม็ดกระแหม่ทั้งๆที่ตัวเองนี่มีทรัพย์เป็น โกด มีทรัพย์เยอะ แต่ก็ ทรมานใจเพราะทรัพย์ของตนเองไม่กล้าใช้กลัวมันจะหมดไป จนกระทั่ง <coughs> พระสารีบุตร ไปโปรด <laughs> ไปโปรด เกี่ยวกับเรื่องของการทรมานใจเพราะมีทรัพย์เยอะเกินไป ฉะนั้นมีมากก็ทุกข์ไม่มีก็ทุกข์ มีแล้วหายไปมันก็ทุกข์ ไม่ได้ก็ทุกข์มันเป็นความทรมานใจทั้งนั้น ในเรื่องของความทรมานใจเนี่ยพระองค์ก็ได้แสดง เพราะเกิดจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ นั้นโดยสรุปของ คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจและ ผู้ที่มีปัญญาในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้คน ที่เป็นพุทธ มามกะผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้าใจ สิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้ มันก็เป็นเรื่องที่ ทำได้ ยากพอสมควร เพราะปัญญาของแต่ละบุคคลที่สะสมมามันไม่เสมอกัน ความเสมอกันแห่งปัญญาของคนเนี่ยไม่เท่ากัน ใครสะสมมาอย่างไรก็ไปอย่างนั้น สะสมเรื่องความโกรธมาก็โกรธเร็วโกรธ ง่าย อาจจะหายเร็วเพราะว่ามันโกรธแล้วมันก็ดับโกรธแล้วมันก็ดับ โลภก็เหมือนกัน บางคนสะสมเกี่ยวเรื่องความโลภมาก็อยากได้ไปหมด โลภจนกระทั่งไป หาทาง ที่จะหาเงินให้ได้ มากๆโดยวิธีการทำทุจริตต่างๆ ก็สิ่งเหล่านี้ สภาพธรรมตามที่เป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในยุคก่อน แล้วก็ยุคปัจจุบันในยุคอนาคตต่อไปมนุษย์เหมือนกันหมด มวลมนุษยชาติมีความ เหมือนกันหมด ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นคนเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนกันหมด ไม่มีการแตกต่างกันในยุค อดีตหรือในยุคอนาคต หรือยุคปัจจุบันเหมือนกัน ถ้าเรามี ปัญญา ที่จะช่วยกันเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ทำ เท่าที่เราทำได้ ตัวเองก็มีความเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่าปลายเข็ม ประตู แห่ง ประตูแห่งความรู้ประตูแห่งปัญญาของเราเปิดนิด นิดเดียว แค่มีแสงแวบๆๆเข้ามาเท่านั้น แต่ปัญญาก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากการที่เราได้เข้าใจ นิดหนึ่ง ไม่มีอะไร มากมาย นอกจากเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ย้อนกลับมาเรื่องไฟ ไฟที่มันมีความร้อน เมื่อไหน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 ก็ร้อนเท่านั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ ทรงแสดงก็เปรียบเหมือนกับไฟ เมื่อจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่คนเฒ่าก็รู้ว่าไฟเนี่ยร้อน แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นยากยิ่งกว่าความร้อนของไฟ มีความละเอียดลึกซึ้ง และเราจะไปยังไง จะทำอย่างไร ให้เกิดความรู้ความเข้าใจในสภาพธรรมตามที่เป็นจริงได้ เราก็ต้องค่อยๆฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ ว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นั้นคือสภาพธรรมที่เป็นจริงที่มีขณะที่เราได้เห็นได้ยินได้กลิ่นได้รส แต่มันก็แตกแยกไปเป็นกิเลสเป็นอาสวะเป็นตัณหาเป็นอุปาทาน แล้วก็สร้างภพสร้างชาติ ที่เรียกว่าเป็นสังสารวัฏกิเลสกรรมวิบาก คำสอนของพุทธศาสนาหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่เรียกว่าเป็นความจริงเนี่ย ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ แต่เป็นความประจักษ์ในความจริงที่แท้จริง เพราะบางคนบอกว่าพุทธศาสนาคือวิทยาศาสตร์ พุทธศาสนาเหมือนวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะให้นักวิทยาศาสตร์ <laughs> สนใจ ก็เลยมีการไปเปรียบเทียบ ไอน์สไตน์ ซึ่งเป็น คนใครคนหนึ่ง ใน ประวัติศาสตร์ของเรื่องของวิทยาศาสตร์ ไอน์สไตน์ก็มี ความคิดของไอน์สไตน์ คิดไปเรื่อยคิดไปเรื่อยคิดไปเรื่อย สัมพันธภาพอะไรที่ว่าการ วิ่งให้เร็วกว่าแสง และจะทำให้กาลเวลาหยุด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เป็นจินตนาการ แต่พุทธศาสนาไม่ใช่จินตนาการไม่ใช่ปรัชญา บางคนบอกว่าพุทธศาสนาเป็นพุทธปรัชญาก็ไม่ใช่ เพราะศาสนาพุทธหรือคำสอนของพระเจ้าเป็นความจริงที่ประจักษ์ได้เห็นได้ในขณะแต่คนมองไม่เห็น <coughs> คือเรามองไม่เห็นปุถุชนทั้งหลายมองไม่เห็น เวลาที่เราเห็นมันก็จินตนาการปรุงแต่งไปแล้ว เห็นต้นไม้เห็นกาแฟเห็นอะไร สารพัดอย่าง เห็นทองเห็นเพชร นิลจินดา เห็นคน เห็นสัตว์ เห็นแมวเห็นสุนัขอะไรก็เรื่อยๆเพราะนั่นมันคือเรื่องของจินตนาการแห่งการสมมติหรือสมมุติ แต่สิ่งที่อยู่ ใน สิ่งที่เห็นเหล่านั้น สัจธรรมที่แท้จริง คืออะไร นั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแล้วก็ตรัสรู้ ความละเอียดอ่อนเหล่านี้พระองค์ หลังจากตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ ไม่น้อมพระทัยไปในการที่จะไปบอกใครเพราะว่า ตอนแรกก็มันยากเกินกว่าที่คนทั้งหลายจะเข้าใจ แต่ ความ ที่เป็นมหากรุณาคุณของพระเจ้า จึงเกิดขึ้น ว่า ใน โลกนี้ คงจะมีคนไม่ใช่คงจะมีพระองค์ก็ได้เห็นด้วยสัพพัญญุตญาณของพระองค์ว่ามีผู้ที่มีปัญญาที่จะรู้ธรรม ของพระองค์ได้ พระองค์ก็จึงได้แสดงธรรมโปรดพระปัญจวัคคีย์ เริ่มต้นจากการแสดงปูพื้นฐานว่าการ ที่ มวลมนุษย์ทั้งหลายโยคีทั้งหลาย แนะนำสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงบำเรอตนด้วยกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส บำรุงบำเรอแล้วมันก็จะเกิดความสุข สุขที่ได้รับการบำรุงเพราะว่าร่างกายมันต้องการ จริงๆร่างกายไม่ได้ต้องการร่างกายมันบำรุง แต่ตัวที่ต้องการตัวจริงก็คือจิต ของบุคคลเหล่านั้นต้องการ ให้มีการบำรุงบำเรอตน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มอัตตกิลมัฏฐานุโยคก็คือทรมานร่างกายทุกวิถีทางร่างกายมันต้องการที่จะประทิงผิวพรรณให้สวยงามก็เอาขี้เถ้ามาทาเอาโคลนมาทา ร่างกายมันต้องการความอบอุ่น ก็ไปอยู่ในที่มันหนาวๆ เสื้อผ้าไม่ใส่ ร่างกายมันต้องการความเย็นก็ไปอยู่ในความร้อนนั่งกลางแดด ทั้งวันทั้งวันหรือเอาไฟมาจุดรอบๆตัวสมัยนี้ก็ยังมีอยู่ ไปนั่งอยู่ท่ามกลางกองไฟแต่ว่าสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกัน สมัยนี้คือต้องการจะแสดงให้บุคคลเห็นว่าตัวเองเนี่ย เก่งกล้าสามารถที่จะอยู่ท่ามกลางกองไฟได้แต่ไม่ได้เอาไฟมาเผาตัวเอง เอาไฟจุดอยู่รอบๆตัว แล้วก็เพราะว่าทำไปด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยคะ บำเพ็ญตนให้ลำบากลำบน พระพุทธเจ้าก็แสดงว่า ทางที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของ มัชฌิมาปฏิปทาก็แสดงอริยมรรคเป็นองค์แปด แต่ก่อนที่จะแสดงอริยมรรคเป็นองค์แปดพระองค์ก็แสดงเรื่องของทุกข์ ทุกข์นี่เกิดขึ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ คือความทรมานใจที่เรียกว่าสาเหตุของทุกข์ก็คือ สมุทัยสมุทัยก็คือตัวที่ ก่อให้เกิดตัณหา ตัณหาก็คือความทะยานอยากเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ทรงแสดงนิโรธะคือความดับทุกข์ แต่ไม่ใช่ไปดับตาไม่ได้ไปดับหูไปดับจมูกไปดับลิ้นไปดับกายหรือไปดับใจ แต่ก็แสดงเรื่องของ สภาพธรรม ที่จะทำให้มองเห็นว่า สิ่งที่มันกระทบกันระหว่างอายตนะภายในอายตนะภายนอก มันเกิดอารมณ์ขึ้นมาอย่างไร ต้องมีสัมมาสติสัมมาสมาธิในขณะ ที่มันกระทบ <coughs> กันระหว่างอายตนะภายในอายตนะภายนอก เริ่มต้นตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมา กัมมันตะอะไรไปถึงสัมมาสมาธิ แต่ว่าสัมมาสมาธิกับสัมมาสติ เป็นตัว ที่จะ ทำให้รู้ก็คือปัญญา <coughs> เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิ แต่ทีนี้ว่าการที่จะทำเหล่านี้ ก็ต้องเกิดขึ้นจากปูพื้นสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องก่อน สัมมาสังกัปปะดำริที่ถูกต้องดำริก็คือคิด ในเรื่องของ ดำริ <laughs> แต่คิดเนี่ยมันแป๊บเดียวดับแป๊บเดียวดับแป๊บเดียวดับ ก็จึง สรุปสุดท้ายเพราะมันได้20 นาที ว่าอากาลิโก แปลว่า สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้มาเนี่ย คือตรัสรู้หรือเข้าใจความจริงของสภาพธรรมตามที่เป็นจริงเนี่ย ไม่มียุคไม่มีสมัย จะเป็นสมัยใดก็ตาม เราก็ ต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็จะได้เกิดปัญญาเกิดขึ้นมา บุญที่เกิดขึ้นจากการพูดจาก็ขออุทิศให้กับบรรพบุรุษบรรพชน ที่ช่วยกันรักษาประเทศชาติพระพุทธศาสนามา แล้วก็อุทิศให้กับ บุพการีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ตลอดจนเทวดาภูมิเทวารุกขเทวาอากาศเทวาเทวดาทุกชั้นฟ้า <coughs> ร่วมกันอนุโมทนา เพื่อประโยชน์แห่งปัญญาของตนเอง อุทิศให้กับสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายแหละ ที่มีญาณรับรู้ก็ร่วมกันอนุโมทนาเพื่อพ้นจากสภาพ ที่เป็นความทุกข์เหล่านั้น ผู้ที่มีปัญญาสามารถ แล้วก็มีความเข้าใจพุทธศาสนาตามที่เป็นจริงที่ถูกต้อง ก็ช่วยกันเผยแพร่คำสอนเหล่านั้นเพื่อประโยชน์ แห่งมวลมนุษยชาติเพื่อให้พุทธศาสนา รุ่งเรืองต่อไป